งั้นก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม
อะไรนะ
เฮ้ยสัตว์เย็ดแม่มึงเอ้ย เออมีทั้งหมดสี่ตัวสินะเฮ้ยน้อยจังเลยนะ
อีน่าขนลุก หมอนี่ใครเนี่ย ตัวเหี้ยเหรอ
หนีไปซะแล้วอ่ะ
แต่แบบนี้มันเหมือนกับปีศาจที่แข็งแกร่งแต่ไม่อยู่ในร่างตัวเหี้ย
เหี้ยอะไรกันไปซะเนี่ย จัดการได้แล้วตัวหนึ่ง เอาล่ะต้องทะลวงภายในแค่ไหนถึงจะตายกันนะ อ่าก็ดูจะตายง่ายดีนี่หว่า เอ๊ะ กายาวะ ว้า อย่างวะ
มีตัวเหี้ยแปลกๆอยู่ด้วยสิเนาะ ตั้งแต่นี้ไปข้าจะเป็นคู่มือให้เอง
เฮ้วากาตาเธอคือหัวโจกสินะจ๊ะ
เลสลี่ พาตัวไฮยาโตะออกไปแล้วก็ถอยไปอยู่กับพอลล่าซะ
ครับ โหดร้ายชะมัด คุณระวังตัวด้วยนะครับ ตัวมันไม่ใช่ตัวเหี้ย แต่เป็นปีศาจครับ
ว่าไงนะ
มองเหี้ยตัวอื่นไม่ได้นะจ๊ะเพื่อน
อืม ถ้ายื่นแขนสองข้างออกไปขนาดนั้น จะโต้ตอบการเคลื่อนไหวครั้งถัดไปได้ยากเอานะ
วะไวมากเลยอะโจมตีระยะไกลไม่ได้สินะถ้างั้นแล้วก็
ขยะแขยงว่ะ
ไปคุยกับรากมะม่วง
ขยะแขยงว่ะ
เงือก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  เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเปรี้ยวมากเงือก
ละครั้งทำมันก็เป็นเพียงซากไก่
แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้มือไม่ได้แล้วใช่ปะล่ะจะใช้ขาสู้อย่างเดียวไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะเอ๊ะ อ้าวเฮ้ยเหี้ยวะเนี่ย เอ๊ะทำไมมันงอกขึ้นมาได้วะเนี่ยพองเป็นปลาหมึกเหรอ
ไม่น่าเชื่อเลย ที่สู้ได้สูสีกับคุณลินขนาดนั้น
อิสลี่ทำไมยืนเป็นเสาไฟฟ้าล่ะ ไปกันให้ไกลกว่าที่เราเคยไปกันเถอะ
ไม่ได้หรอก ตรงนี้ยังอยู่ในสายตาของคุณลิน ถ้าออกไปนอกบริเวณนี้แล้วก็เราตุยแน่
ไอ้งับไงไอ้เงือบไงไง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยต่อยแทงไปที่คอมันก็ทำให้มันตายเลยเนี่ยจะจะไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ยเฮ้ยเข้าใจได้ทีจังบอกว่าเป็นตัวปัญหาแล้วล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ ขอถามอะไรอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหม
ฮะ
เป็นตัวเหี้ยอะไรวะเองอะ
เอ๊ะ อ่าก็ก็ไม่ค่อยเข้าใจคำถามเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าก็กูก็เป็นปีศาจไงเห็นมันกูเป็นตัวเหี้ยหรือไงวะไอ้สัตว์เย็ดเม
ก็เห็นเป็นแบบนั้นนะสิเนาะ ข้าเคยเห็นปีศาจมากมายเมื่อแปดร้อยปีก่อนอยู่หรอกนะ ปีศาจที่เคยเห็นมาจนถึงตอนนี้ ก็พอมีตัวที่มีความรู้พอจะสื่อสารได้อยู่หรอก แต่ก็ไม่เคยเห็นปีศาจที่มีรูปร่างติดกระโปงเหมือนอย่างเจ้ามาก่อนเลยเนี่ย
ปกติแล้วปีศาจจะมีรูปลักษณ์แบบสัตว์ประหลาดสินะ ถ้าเป็นแบบนั้นหรือว่าตาเฒ่าอาฮีนั่นจะ
<laughs> พวกเราได้รับความรู้และลูกอัปลักษณ์ของมนุษย์มาพี่สาวก็น่าจะเคยได้ยินมานี่นา ท่านเทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อาฮิอาฮิของพวกเรานั้นจะท่านโอเวอร์เฮียยังไงล่ะ <laughs>
เป็นแบบนั้นจริงๆสินะเทพมารอาฮิแผลงมาจากโอเวอร์เฮียเหรอ
ฮะ
ตัวเฮียผู้มีพลังแข็งแกร่ง หรือก็คือเทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ การตั้งชื่อเห่ยๆแบบนี้ไม่ผิดแน่
เอาเครื่องดักฟังไปติดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้น่ะที่สำคัญกว่า เริ่มมองเห็นร่างจริงของตาเฒ่านั้นมากขึ้นแล้ว ความเป็นไปได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นตัวเหี้ยธรรมดา
ฮะ
อาเฮียอะไรกัน ก็แค่กรอกข้อมูลยัดให้พวกนั้น เพื่อจะควบคุมปีศาจไว้ในมือก็เท่านั้น เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันคำพูดต่อไปของคุณลินก็คงจะ
เหี้ยอะไรวะนั่น
เหี้ยอะไรวะนั่น
ไม่รู้จักตัวแบบนั้นหรอก เอาเถอะ ไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้หรอกนะ แต่เจ้าไม่ใช่ตัวเหี้ยงั้นสิเนาะ หากเป็นปีศาจแล้วก็จะกำจัดให้สิ้นซาก
ดาบเหรอ เอาออกมาจากมือ มีแต่อะไรที่คาดไม่ถึงเต็มไปหมดเลย
ทำไมตอนกูพาพวกมึงต้องเห่าด้วยไอ้เหี้ยอ้าว
อาฮีนั้นมันอะไรกันน่ะ เอาดาบนั้นออกมาจากไหนน่ะ
ก็เหมือนกับแว่นและชุดของผมนั่นแหละ พอลล่าเองก็เปลี่ยนชุดที่ใส่ได้ใช่ไหมล่ะ
อือ
แต่ถ้าไม่ใช่คนที่ผ่านฝูงเหี้ยมาทั้งชีวิตอย่างนั้นแล้วก็ ก็คงเอาของเก่าๆออกมาไม่ได้หรอก
ถ้าคิดว่าจะกำจัดได้ล่ะก็ก็ลองดูสิจ้าคุณพี่สาว
ถึงจะบอกแบบนั้นก็เถอะนะ แต่ว่าแขนเราจะโดนตัดไปเท่าไหร่กันเนี่ย ช่วยไม่ได้ยกให้เป็นแบบนั้นไปก็แล้วกันนะ แต่ระหว่างนั้นแล้วก็ จะใช้การโจมตีด้วยหางสอยตูดจู่โจมตรงที่แข็งแกร่งที่สุดของมัน <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ให้โอกาสคืนชีพเลยก็ตัดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในพริบตาเดียวเลย
คอยดู เอออย่างวะ
ฮะ ชักจะอยากกินปลาหมึกเสียบไม้จังเนาะ ดูเหมือนจะไม่เข้าใจพวกเราที่เป็นนักปั่นเอาเสียเลยสินะ คิดว่าจะแย่งเอมเบมไปด้วยการใช้ท่าทากาโฟอย่างนั้นเหรอ สำหรับนักปั่นที่มีน่องขาอันแข็งแกร่ง จะมาแพ้ให้กับปีศาจเพียงตัวเดียวเนี่ย ข้าไม่เคยพบเคยเห็นมันเลยสักนิด
ทำไมร่างกายมันขยับไม่ได้กันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
เลสลี่พอลล่ากลับมาได้แล้วบักฮัมละ
นี่มัน ฮาคิราชันหรือการสะกดอาฮิงั้นเหรอครับ
การสะกดอาทิเหรอ ท่านปู่ก็เคยใช้วิชาอะไรแบบนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ข้าทำไม่ได้หรอก
อย่ามาล้อเล่นนะ
จะไป
ถ้างั้นทำเชี่ยลงไปทำไมทุกคนขยับไม่ได้อะ
จะไปขยับได้ยังไงกันล่ะ
ฮะ
โอไมวะโมชินเดรุ
จีเนตังกันไน